สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้กลับมาพบกับ Kasira Farm เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะดิวจะมาพูดถึงกะละมังไส้เดือนที่เกาะตัวกันแน่นแล้วก็ เรียกว่ายังร่อนไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของมูลทั่วๆไปนะคะก็จะเห็นเป็นเม็ดละเอียดละเอียดแบบนี้ใช่ไหมแต่พอเราทิ้งไปสักระยะหนึ่งหมายถึงว่าถ้าอากาศชื้นแล้วเราทำการร่อนไม่ได้ ตัวมูลไส้เดือนเองมีคุณสมบัติในการเป็นตัวประสานเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ ก้อนแข็งแบบนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากที่จับตัวกันเป็นก้อนแข็งแบบนี้เราก็จะพบว่ามีตัวไส้เดือนเล็กๆเต็มไปหมดเลย หรือสีขาวๆที่ทุกคนเห็นด้านบนก็คือเป็นตัวไส้เดือนที่ขึ้นมาตายเหมือนกับว่าไม่มีอาหารแล้วความชื้นสำหรับการดำรงชีวิตไม่เพียงพอเขาก็จะขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะไปหาอาหารแต่บางตัวก็แบบหมดแรงก่อนแล้วก็ตายค่ะ เวลาที่เราเจอกะละมังลักษณะแบบนี้นะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือพลิกด้านล่างขึ้นมาแล้วก็ลองดู ว่ามีตัวพานาเรียหรือเปล่าการเกิดลักษณะแบบนี้มี2อย่างคือ1มันชื้นเก็บไม่ได้แล้วก็ไส้เดือนไม่มีอาหารไม่มีการเคลื่อนที่ของไส้เดือนมันเลยแข็ง 2มีตัวพานาเรียอาศัยอยู่กับตัวไส้เดือนทำให้ไส้เดือนไม่เคลื่อนที่ไปกินอาหารแล้วก็ตัวเล็กลง เนี่ยค่ะ เวลาที่หานะคะเราก็จะเคาะกะละมังให้มันแตกขึ้นมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลองพลิกส่วนมากพานาเรียจะอยู่หลบอยู่แบบ เขาเรียกอะไรอะทำรูอยู่ในกะละมังค่ะจะเป็นพานาเรียตัวเล็กนะคะ ลองบี้ดูค่ะทุกคน ต้องคอยสังเกตดีๆค่ะตัวพานาเรียจะแตกต่างกับตัวไส้เดือนอย่างชัดเจนเลยค่ะ อันนี้ก็คือมันเป็นก้อนเหมือนดินแล้วใช่ไหมคะที่ใครหลายๆคนเคยส่งข้อความมาถามดิมนะคะว่ามันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่า มันชื้นแล้วเราเก็บไม่ได้มันเกาะกันเป็นก้อน แล้วหลังจากที่เรา หาตัวพานาเรีย ถ้าไม่มีพานาเรียนะคะเราจะทำการบี้ก้อนนี้ค่ะ บี้ออกเพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่มันแห้งนะคะเราก็จะนำไปร่อน เพื่อแยกตัวค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการวางกะละมังไว้บน bedding เพื่อให้ตัวไส้เดือนย้ายลงไปใน bedding ใหม่ค่ะ อันนี้ตัวไส้เดือนเล็กมากเลยค่ะ พานาเรียก็จะตัวประมาณนี้แหละค่ะทุกคน แต่ถ้าไม่มีก็บี้ได้เลยเพราะว่าส่วนมากแล้วก็คือเป็นมูลไส้เดือนแล้ว กินหมดแล้วไม่มีอาหารแล้วแล้วก็ ร่อนไม่ได้ แบบนี้ค่ะ บี้ได้เลย อีกหนึ่งวิธีนะคะ เราอาจจะนำ bedding ใส่ตะกร้าที่มีรู อย่างเช่นตะกร้าขนมจีนวางไว้ด้านบน เพื่อเป็นที่อยู่ใหม่ให้กับตัวไส้เดือน ให้ไส้เดือนเคลื่อนย้าย หาที่อยู่เอง วิธีนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ของดิมก็จะทำการบี้แบบนี้นะคะ แล้วเมื่อมันแห้งเหมือนกับให้มันสัมผัสกับอากาศเยอะๆ แล้วพอมันแห้งแล้วเราก็ไปร่อนเก็บ แต่ก่อนหน้านี้คือมันจะเปียกเปียกแบบเปียกเลยค่ะ เปียก ไม่สามารถคือคุยก็เหมือนเป็นดินเปียกๆอะค่ะ มันไม่สามารถบี้ได้แบบนี้ค่ะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นกะละมังปกติค่ะ แต่ก็คือยังชื้นอยู่ไม่สามารถร่อนได้ ทุกคนจะเห็นความแตกต่างเลยว่า เป็นมูลไส้เดือนที่ได้ที่แล้วอะกับนานมากที่ไม่ได้เก็บมันแตกต่างกันมาก ด้านหน้าจะแข็งๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ